ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่เอฟซี อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอนำพาพี่น้องนะครับ มาเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง เนื่องจากว่าช่วงนี้ครับ 2 มื้อครับพี่น้อง ได้มาออนทัวร์ มาหาพ่อๆ แม่เอฟซี ภาคกลางครับพี่น้อง ผมสินำมาบอกมากล่าวมาเล่าให้พ่อๆ แม่เอฟซีฟังนะครับว่า อุ๋งอิ๋ง เป็นเหตุ สังเกตุได้ อ๊ะย๊ะ ออนทัวร์รอบนี้ครับพี่น้อง โดยวันที่ 21 เมษายน 2567 ครับพี่น้อง ได้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดดีดีโรจนะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้นะครับ เป็นพื้นคอนกรีตกว้างแฮงครับพี่น้องนะครับ ตลาดดีดีโรจนะ เป็นสถานที่ที่กว้างแฮง แต่พี่น้องฮู้บ่ว่าเป็นปรากฏการณ์อีกรอบหนึ่ง ล้านแตกก็ว่าได้ สำหรับตลาดนี้ครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง เป็นเหตุ สังเกตุได้ ที่ผมบอกว่าคำคำนี้ใช้สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงได้แน่นอน เพราะว่าเป็นวันไหลสงกรานต์นำครับพี่น้อง พ่อๆ แม่เอฟซี หนุ่มสาวโรงงาน หนุ่มสาววัยรุ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนั้น ได้ไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง และทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ๊ะยะคือเก่าครับพี่น้อง เห็นแล้วแบบตื้นตันใจเนาะครับเนาะ ที่พ่อแม่เอฟซียังฮักและให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง บ่เสื่อมคลายครับพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ที่คนแบบว่ามองแบบสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลย สำหรับคนที่ไปเที่ยวงานมื้อวันที่ 21 นะครับ ที่ตลาดดีดีโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆ กรุงเทพฯ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นภาคกลาง พ่อๆ แม่ๆ FC หลายคนนะครับ ยังฮักและเหนียวแน่นนะครับ เขาเรียกว่าฮักเหนียวแน่นปานข้าวเหนียวนี่แหละครับพี่น้อง ฮักกันแน่นอน สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจกันแบบสุดยอด แบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ สำหรับงานที่เล่นอยู่ที่ตลาดดีดีโรจนะ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ ในช่วงนี้เนาะ ก็สิมีเทศกาลหลากหลายนะครับ ส่วนมากก็สิเล่นอยู่แถวภาคอีสาน แต่ว่าถือว่าเป็นโชคดีสำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ภาคกลางนะครับ ยังได้มีตารางคิวเหลือครับพี่น้อง ได้มาทำการแสดงให้พ่อๆ แม่ๆ FC เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นจองไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ตาราง จึงได้นำพาทีมงานนะครับ มาทำการแสดงให้พ่อๆ แม่ๆ FC เบิ่ง ต้องบอกว่าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง สุดยอดบ่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมว่ายังสุดยอดคือเก่านะครับ ยังสามารถสะกดพ่อๆ แม่ๆ FC หน้าเวที เวลาออกมาหน้าเวทีเสียงกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดเลยครับพี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ ทั้งเสียงร้องเสียงลำนะครับ เพราะว่าบทเพลงผ่านมาโดนแล้ว พ่อแม่ FC ก็ร้องได้ ร้องแบบขึ้นใจได้แหละครับพี่น้อง สำหรับเพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละครับพี่น้อง เขาบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดนี่แหละครับ คือกำลังใจครับ ที่มอบให้กันได้ทุกมื้อแบบนี้แหละครับ หลังจากแสดงที่อยุธยา ข้ามมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้อง อำเภอบางปะกง แสดงอยู่ที่ตลาดคลองตันธิกุลนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นการแสดงในช่วงของวันจันทร์นะครับ แสดงวันจันทร์ครับพี่น้อง คืนวันที่ 22 ช่วงแรกก็สิพ่อแม่พี่น้องนะครับ กำลังเลิกงานครับ ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่า หม่องนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ 2 ที่แสดงในภาคกลาง พ่อๆ แม่ FC ให้การสนับสนุนเหมือนเดิมครับพี่น้อง ให้การสนับสนุนคือเก่า อยู่หน้าเวทีกะอะยะคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาเรียกว่าให้กำลังใจกันจนฮอดมื้อสุดท้ายอีหลี แสดงตั้งแต่อีหล่าออกมาหน้าเวทีนะครับ จนฮอดช่วงเต้ยลา เต้ยลาแล้วครับพี่น้อง พ่อๆ แม่ FC กะบ่ยอมกลับเด้นะครับ บ่ยอมกลับ ยังอยู่ให้กำลังใจอีหล่าคือเก่า จนฮอดช่วงใดครับพี่น้อง จนฮอดอีหล่าสิเดินทางกลับภาคอีสาน เดินทางกลับภาคอีสาน พ่อๆ แม่ FC หลายท่านหลายคนกะมาให้กำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจอีหล่าคือเก่า เขาเรียกว่ารวมตัวมาให้กำลังใจ ส่งอีหล่ากลับอีสานครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็น มุมมองและก็ภาพที่แสดงออกถึงความฮักในตัวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ทีมงานชาวคณะแบบนี้แหละครับพี่น้อง อยากให้ฮักกันแบบนี้นะครับ อยากให้ฮักกันแบบนี้ไปโดนๆ นะครับ ให้ใจซึ่งกันและกันนี่แหละครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีที่จะนำพาความม่วน มีแต่ม่วนไปหน้า ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ และก็เป็นช่วงที่วันที่ 23 24 เนาะ เป็นช่วงที่เดินทางกลับที่จังหวัดศรีสะเกษ ภาคอีสานบ้านเฮา และก็สิเป็นวันนะครับ ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ทีมงานชาวรถตู้สิได้มีเวลาในการพักผ่อน 2 มื้อครับพี่น้อง 2 มื้อนะครับ อดใจรอ 2 มื้อ ให้อีหล่า พ่อเอก แม่หน่อย ได้มีเวลาเป็นของครอบครัวนะครับ พักผ่อนกันจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อหยังครับพี่น้อง เพื่อเป็นการชาร์จแบต ชาร์จแบตเติมพลังให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ทีมงานชาวคณะ ได้เติมพลังเข้าไปนะครับ เขาเรียกว่าการชาร์จแบตนี่นะครับพี่น้อง พอได้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปสำหรับมื้อใหม่ครับพี่น้อง มื้อต่อไปก็ไปพ้อกันอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ไปพ้อกันอยู่ที่กาฬสินธุ์ได้เด้อครับเด้อ หลังจากอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง พักผ่อนก่อน 2 มื้อครับพี่น้องนะครับ ไปเจอกันที่กาฬสินธุ์ครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน ฝากพ่อๆ แม่ FC กดไลค์กดแชร์นำเลยครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ